สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำลำโพง Active อีกหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับ ยี่ห้อ Behringer นะครับ รุ่น VQ 1500D นะครับ ตัวนี้เป็นตู้พรมนะครับ ออกแบบดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตัวนี้สเปคของมันนะครับ ดอกลำโพงขนาด 15 นิ้วนะครับ รองรับอยู่ที่ 500 วัตต์ RMS นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับ cross ในตัวได้ มี volume ในตัว แล้วก็สามารถ boost ย่านความถี่ frequency ได้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับและนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับไม่มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ Input ได้ 2 line นะครับ เป็น Input A Input B นะครับ line link A link B ได้เหมือนกัน แล้วก็ Output A Output B นะครับ ตัวนี้สามารถ boost ย่านความถี่ frequency ได้ครับ ตั้งแต่ 40 Hz ถึง 90 Hz นะครับ โดยปรับที่ตัว on off ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ High Cut นะครับว่าจะตัดย่านความถี่ตั้งแต่ 70 หรือว่า 150 Hz เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็มี volume ในตัวนะครับ สามารถกดกลับ phase ได้นะครับ ตัวนี้มีสัญญาณแสดงบอกเป็น limiter นะครับ Signal แล้วก็ Power on เครื่องนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากลองนะครับ ก็สามารถมาลองที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจะส่งให้ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตามสินค้าใหม่ๆได้ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ